แล้วน้องเองก็บอกว่าตอนที่โดนบีบคอเนี่ยสามีมีปืนด้วย
อืม
แล้วอยู่ๆระหว่างบีบคอปืนมันลั่นสามีก็เลยตายสามีก็คือคุณจตุพรอายุ 33 ปีมีอาชีพเก็บมะพร้าวขายเมื่อวานนี้คงจำเรื่องนี้ได้นะครับคุณผู้ชมฮะด้วยความเคารพคนก็จะมีคำถามนั่นแหละว่าเอ๊ะโดนบีบคอมือหนึ่งถือปืนและปืนลั่นเจาะคอของฝั่งผู้ชายเองเนี่ยมันจริงเท็จประการใดเมื่อคืนนี้เกิดเรื่องนี้เราส่งผู้สื่อข่าวของเราครับลงไปเจอภรรยาและคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยไปหาภรรยาก็คือน้องผู้หญิงที่โดนบีบคอ
ค่ะ
วันนี้เราไปเจอร่องรอยแผลเขาที่คอจริงๆมันจะมีแผลก็คือเป็นรอยช้ำเราให้เขาสาธิตให้ดูเลยบอกว่าเป็นยังไงในสาธิตให้ดูหน่อยสิ
อืม อืม
ทำไมปืนมันถึงลั่นถ้าผู้ชายถือปืนอยู่เขาสาธิตอย่างนี้มีเสียงด้วยใช่ไหมเปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะตอนสาธิต
ใช่
ใช่แล้วเราเขาสูงเราประมาณ
นี่
สมมติ แล้วเขาบีบ ผมเป็นพี่
อย่างเงี้ยค่ะพี่
อย่างนี้
ได้แล้ว
มือซ้ายจับอย่างนี้
ใช่แล้วเราเขาสูงเราประมาณนี้
อ่า แล้วมือขวาเขาทำไหนทำยังไงฮะ
แล้ว มือขวาเขา ออกก่อนเราในท่านเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ยเขาถือปืนอยู่ประมาณเนี้ยค่ะแต่เราไม่มั่น
อ๋อ อ๋อก็เลยไม่รู้ว่าแล้วมันจะลั่นใส่คางยังไงเราก็ไม่รู้อีท่าไหน
เราก็ไม่รู้ว่าท่าไหนเหมือนกัน
นี่คือภาพสาธิตใช่ไหม
ค่ะ
ไหนเพลกลับไปอีกรอบหนึ่งสิเปิดเสียงหน่อยนี่ฮะอ๋อหมายว่าปืนน่ะจ่อหัวเขาจ่อหัวผู้หญิงน้องอลิสคือแทนผู้หญิง
อย่างนี้ มือซ้าย จับอย่างนี้
เขาสูงเราประมาณนี้
ใช่
นาริสเนี่ยผู้ชายเนี่ยแทนผู้หญิง
แล้ว
แล้ว
ผู้
ใช่
มือขวาเขาทำไหน
หญิงแทนผู้ชาย
ใช่
มือขวา
ทำยังไง
เฮ้ยจำลองกันผิดแบบหรือเปล่าเนี่ย
เขาออกก่อนเราในท่านเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ยเขาถือปืนอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
เหมือนมือนึงอะบีบคอมือซ้ายบีบคอมือขวาถือปืน
อ๋อปืนจ่อหัวน้องผู้หญิงขอ
แล้วมันจะลั่นใส่คางยังไงเราก็ไม่รู้
ปืน
หยุดภาพได้ไหมกลับไปเมื่อกี้ตอนผู้หญิงกำลังจำลองเป็นผู้ชายแล้วเอาปืนจ่อหัวนริศ
อีท่าไหน แล้วเขาบีบ
เดี๋ยวดูนะฮะแล้วหยุดภาพไว้ด้วยนิดนึง
ผมเป็นพี่ อย่างนี้
ประมาณนี้
เดี๋ยวตอน เข้าใจว่าตอนที่เอาปืนจ่อหัวนริศเนี่ยก็คือแทนน้องผู้หญิงถูกไหมฮะแล้วจะด้วยสะบัดก็เป็นไปได้นะเกิดน้องผู้หญิงสะบัดใช่ป่ะ
อืม ใช่เหมือนกับว่าทางญาติเนี่ยเขาบอกหัวอาจจะกระแทกหรือเปล่าเหมือนน้องผู้หญิงดิ้นน่ะแล้วหัวอาจจะไปกระแทกมือขวาที่ถือปืนอยู่แล้วปืนมันก็เลยลั่นเขาหรือเปล่า
มันก็เลยลั่นใส่ใต้คางของพี่ผู้ชายเขาก็คือพี่จตุพร
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ผู้หญิงยืนยันนะฮะว่าหนูไม่ได้ฆ่าเขาแต่อย่างใดและที่สำคัญก็คือเหตุการณ์นี้เพราะผู้หญิงเนี่ยทนถูกตีไม่ไหวใช่ไหม
อืม
หรือว่ายังไง
เขาทะเลาะกันเรื่องตู้เย็นก่อนหน้านั้นเรื่องจะต้องมีการทำความสะอาดตู้เย็นเนี่ยแล้วปรากฏว่าพี่ผู้ชายเนี่ยก็เลยเหมือนกับแบบบ่นไม่ชอบที่เมียบ่นแล้วก็คือเหมือนกับแบบพูดว่าทำไมต้องมาว่าลูกก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวไปอีกแล้วก็เลยทะเลาะกันบีบคอกันเนี่ยแหละ
แล้ว มันมีประเด็นก็คือเห็นบอกว่าผู้ชายเนี่ยโทรศัพท์คุยกับน้องแล้วผู้หญิงบอกงั้นกูจะไม่อยู่แล้วใช่ไหม
อืม อืมใช่ไปอยู่ที่อื่นก็ได้
สุดท้ายก็เลยเกิดการเอาปืนจี้หัวแล้วปืนก็เลยลั่นวันนี้ผู้หญิงก็เลยยืนยันว่าทั้งหมดมันมาจากเรื่องทะเลาะกันตู้เย็นเรื่องที่ว่าไม่อยู่แล้วเหมือนประชดอะแต่ก็ไม่นึกว่าจะเกิดเรื่องร้ายไม่มีใครฆ่าใครทั้งนั้นนะฮะเรื่องนี้
อืม
เดินคือว่าหากันอยู่นี่แหละหาปืนอยู่หาไม่เจอว่าไปที่มาตรงไหนก็กลัวเดี๋ยวเพื่อเด็กมันจะไปเจออะไรประมาณนี้ใช่ไหมนั่นแหละ
อ๋อก็เลยย้าย
ย้ายมาไว้ในห้อง
ถ้าเกิดว่ามันจะมีรอยนิ้วมือที่ปืนเนี่ยก็ไม่แปลกเพราะว่าพี่ก็จับเมื่อวันซืน
ใช่แล้วเราก็จับอยู่แล้วเราก็ยอมรับว่าเราจับ
แต่คราบเขม่าเนี่ยถ้ายิงเนี่ยมันต้องมีติดมือพี่
ใช่
ยืนยันว่าพี่ไม่ได้ยิงแน่นอน
หนูไม่ได้ยิงแน่นอนคือว่า
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเธอยืนยันตรงนี้อันนี้ก็ต้องเชื่อเธอนะเพราะว่าต้องไปตรวจเรื่องคราบเขม่าวดินปืนอะไรต่างๆเปิดสั้นๆแล้วกันวงจรปิด
ค่ะ ค่ะ
มีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งคือ
ตอนที่เกิดเหตุค่ะได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดแล้วก็เสียงผู้หญิงกรีดร้องหลังจากนั้นชาวบ้านก็วิ่งเข้าไปช่วยในที่เกิดเหตุเพราะรู้ว่ามีการยิงกันแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่ช่อง8ไปหามาและสุดท้ายเมียเขาก็ไม่ได้ทำร้าย
ค่ะ